SME ไทย ไปสากล
มันดีมาก มันง่ายมากๆเลย มันต่างจากยุคคุณแม่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราสามารถของงบไปเองได้ เลือกแฟร์ที่เราจะไปเองได้ แล้วก็งบประมาณช่วยเหลือได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ทุกอย่างง่ายและดีจริงๆค่ะ ไปแฟร์รอบหนึ่งเนี่ยใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ แล้วเราต้องไปกันเป็นหมู่คณะ ด้วยความที่เจอวิกฤตโควิดเนี่ยเราก็ไม่ได้มีงบที่เราจะไปตีตลาดต่างประเทศ แต่พอได้ SME Proactive มาช่วยเนี่ยมันทำให้แบบ ทุกอย่างตัดสินใจง่ายขึ้นว่าเฮ้ยเราไปลุยต่างประเทศกันเถอะ เพราะว่าเรามีแรงสนับสนุนจากโครงการ จริงๆเราติดต่อกับ DITP เป็นระยะยาวอยู่แล้วนะคะ ก็เลยค่อนข้างอัปเดตว่าเขามีโครงการอะไรใหม่ๆ ที่จะสนับสนุน SME ให้ไปตีตลาดต่างประเทศ ก็เลยทำให้ได้รู้จักโครงการ SME Proactive ค่ะ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนเข้าร่วมโครงการนะคะ เพราะมันดีมากๆและง่ายมากๆเลยค่ะ
โอกาส SME ไทยรุกไกลตลาดโลก